ถ้าเป็น Android ตัวเก่านะคะ อย่างอันนี้ Android ตัวเก่าเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง เราจะต้องไปทำการ install ที่แตกต่างจากคนอื่นไป ก่อนอื่นเข้าไปตรง Setting แล้วเข้ามาเลือกตรงส่วนที่เป็นรักษาความปลอดภัย หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Security กดเข้าไปเลย จากนั้นให้มาเลือกดู ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น unknown source unknown source ก็คือเป็นแหล่งที่แหล่งที่ไม่ได้รับการรับรองหรือว่าไม่รู้แหล่งที่มา เดิมเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่างๆ คือเขาไม่ให้ติดตั้งจากแหล่งที่ไม่ได้มาจาก Play Store เราต้องติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกคืออนุญาต ตอนที่เราติ๊กไปจะขึ้นคำเตือนว่าการที่อนุญาตให้แอปพลิเคชันที่ไม่รู้แหล่งเนี่ยมันจะเป็นอันตรายเราก็ต้องอนุญาตไป แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก กลับออกมา คราวนี้กลับไปที่อินเทอร์เน็ต จะเข้าอินเทอร์เน็ตด้วย Chrome หรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้ อันนี้แนะนำให้ใช้ Chrome เข้าไปที่หน้า Chrome แล้ว ให้เราพิมพ์ไปที่ zoom z o o m dot u s เหมือนอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็เข้าไปเลยค่ะ พอเราเข้าไปในเว็บไซต์ ก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ ให้เรากดเลือกด้านบน ถัดจาก Zoom มา เราจะมีคำว่า Join a Meeting หลังจากเรากด Join a Meeting แล้ว เขาก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกก็คือเข้าการประชุมเลย หรือว่าดาวน์โหลดจาก Google Play อันนี้ดาวน์โหลดไม่ได้ เพราะว่าเราเป็น Android เวอร์ชันเก่า ก็ให้เรากดไปที่ Download from Zoom จากนั้นอาจจะมีคำเตือนอย่างนี้ เพราะว่าเป็นไฟล์ เอ พี เค ก็จะมีคำเตือนว่าไฟล์นี้อาจจะเป็นอันตรายต่อเอ่อเครื่องมือของเรา เราก็ต้องกดโอเคไป แล้วจะเริ่มการดาวน์โหลดมา การดาวน์โหลดก็จะนานหน่อยเพราะว่าไฟล์ค่อนข้างเยอะ จากนั้นพอได้ไฟล์มาปุ๊บ เราสามารถกด Open ตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราดึงลงมา ถ้าดึงลงมาจะเจอ เราก็มากด Open จากแถบตรงนี้ก็ได้ พอเรากด Open ก็จะขึ้นหน้าเป็นสิ่งที่เขาต้องการ access เข้ามาในเครื่องว่าเขาต้องการจะเข้ามาทำอะไรได้บ้างในเครื่องเราก็ได้แค่กด next next จนกระทั่งเจอคำว่า install install หรือว่าติดตั้ง แล้วก็รอให้เขาติดตั้งเข้ามา พอเขาติดตั้งเข้ามาเราก็จะได้แอปพลิเคชัน Zoom เหมือนกันกับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นใหม่ๆเลย หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเขาจะขึ้นเลยว่า App Install หรือว่าแอปนี้ได้ติดตั้งไปแล้ว กด Open เลยค่ะ หรือเปิดเลยแอปพลิเคชันก็จะเปิดขึ้นมา หน้าตาเหมือนกับของเพื่อนนะคะ ถ้าเรามี